เดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้คุณผู้ชมดูว่า wireless ของทาง Logitech เนี่ยถ้าสมมติว่าผมเปิดเพลงในคอมหรือผมฟังอะไรอยู่ในคอมเนี่ยผมจะสามารถลากไปได้ไกลถึงขนาดไหนกันและเดี๋ยวเรารอดูนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Edwin นะครับแล้วก็แน่นอนว่าทางสปอนเซอร์ใจดีของผมเนี่ยเขาส่งอุปกรณ์ gaming gear มาให้ผมอีกแล้วนะฮะหูฟังที่เขาส่งมาให้เนี่ยผมบอกเลยว่าอย่างเจ๋งฮะเป็นไงไร้สายนะฮะคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่มันก็หูฟัง G Pro ธรรมดาหรือเปล่าแต่ผมต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยมันคือหูฟัง G PRo X Wireless ครับผมหน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าตัว G Pro ที่เป็นหูฟัง headset ปกติอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น G PRo X Wireless ครับผมคือคุณสมบัติทุกอย่างเนี่ยมันจะเหมือนเดิมมันจะเหมือนเดิมเกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์ Blue Yeti นะครับที่เขาทำร่วมกันกับ Blue Yeti เพื่อเหมือนกับว่าให้คุณภาพของไมค์ที่มันออกมาหรือเสียงที่มันออกมาเนี่ยมันครบและจบในอันเดียวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตัว Memory Foam ที่เขาใส่มาตรงบริเวณที่คาดหัวนะด้านบนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัวครอบหูที่มันเป็นแบบเป็นตัวหนังนะครับเนี่ยเป็นหนังเหมือนเดิมนะครับนิ่มๆไม่ร้อนจนเกินไปแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปที่แบบว่าใส่แล้วรู้สึกอบหูนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คืออย่างที่บอกว่าตัวนี้มันจะเป็น headset นะครับเป็น headset ก็คืออย่างที่คุณผู้ชมทราบมาอยู่ว่าอาจจะรู้ว่าเห็นผมใช้ช่วงนี้ผมอาจใช้ in-ear นะผมต้องบอกกันว่าหูฟังแนวๆนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับการใช้แข่งหรือว่าใช้เล่นแบบเราต้องการเต็มประสิทธิภาพแบบต้องการตัดเสียงรบกวนภายนอกเลยซึ่งพอใช้เป็น headset เนี่ยแน่นอนแล้วว่ามันจะครอบหูและได้เต็มประสิทธิภาพมากกว่านะครับฉะนั้นการใช้งานก็ไม่ต้องกังวลกันเลยนะครับแล้วยิ่งพอมาเป็นตัว G PRo X Wireless ตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยพี่พอสายมันหายไปเนี่ยตัวเพิ่มเสียงลดเสียงก็จะหายไปตามสิอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าทาง Logitech เนี่ยเขาก็แก้ไขตรงจุดนี้มาให้ด้วยนะครับซึ่งเขาแก้ไขมาอยู่ตรงนี้ฮะเป็นไงอันนี้คือปุ่ม mute ไมค์ครับนี่เราสามารถ mute ไมค์เพิ่มแบบว่ากดปิดไมค์เปิดไมค์แบบ auto ผ่านตรงข้างหูได้เลยหรือเราจะเพิ่มเสียงลดเสียงสามารถปรับได้ตรงนี้เลยฮะเป็นไงเจ๋งอะเจ๋งนะผมว่ามันโคตรเจ๋งเลยและนี่อันนี้คือปุ่มเปิดปิดครับเผื่อคุณผู้ชมรู้สึกว่าพี่ผมไม่ใช้แล้ววันนี้เก็บอยากจะ save แบตขี้เกียจแบบว่าไม่เกียจเปิดทิ้งไว้ก็กดปิดได้เวลาใช้งานก็จะเปิดได้ปกติส่วนตรงนี้ก็เป็นรูสายชาร์จครับเอาจากการใช้งานจริงของผมเลยแล้วกันนะครับผมใช้งานจริงเนี่ยโดยที่แบบไม่ชาร์จเลยนะอยู่ได้ขั้นต่ำมา12ชั่วโมงโดยประมาณครับอันนี้ที่ผมใช้งานเองนะจากที่ผมได้ลองแล้วนะครับประมาณ12ชั่วโมงขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะผมต้องใช้ว่าขั้นต่ำแต่การใช้งานของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันบางคนใช้มากใช้น้อยไม่เท่ากันแต่อย่างผมเนี่ย stream เต็มๆเลยนะ8ชั่วโมงบางทีผมเปิดทิ้งไว้บางทีเล่นเกมต่อของผมมาขั้นต่ำประมาณ12ชั่วโมงครับโอเคแล้วผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเผื่อคุณผู้ชมคิดว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้าผมบางทีผมแม่งลืมปิดแบตแม่งก็จะ run ต่อไปเรื่อยๆดิต้องบอกก่อนว่าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้ใช้งานมันมันจะมีระบบแบบว่าเป็น power save mode มันจะปิดการใช้งานให้ auto โดยที่ไม่กินแบตคือเช่นสมมติว่าคุณผู้ชมใช้อยู่เงี้ยแบบใช้ปกตินะเสร็จปุ๊บพอคุณเลิกเล่นแล้วคุณวางปั๊บลุกไปถึงเวลาพอสักพักมันเห็นไม่มีการใช้งานมันจะตัด auto ทันทีเป็นไง เจ๋งนะ wireless อะส่วนมากมันจะตายตรงนี้แหละ ตรงที่ว่าถ้าไม่มีการ save แบตเตอรี่ให้แบบ auto นะครับมันจะทำให้แบตมันจะหมดเร็วมาก คือบางทีเราใช้งานปุ๊บเนี่ยบางทีแบบเราลืมปิดแม่งแบตหมดมาพรุ่งนี้แบตแม่งหมดต้องชาร์จใหม่แต่ทาง Logitech จัดการตรงนี้มาให้นะครับคือเลยไม่ต้องกังวลเลยว่าแม่งจะแบตจะหมดหรือว่าผมจะลืมปิดมีการ save แบตให้ auto ด้วยผมว่าตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากรู้แล้วแหละว่าเจ้าหูฟัง G PRo X Wireless ตัวนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ อันนี้ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าทาง Logitech ขออุบเรื่องราคาไปก่อนนะครับพอติดตามทาง fanpage Logitech นะครับผม อันนี้เขาขอมาเลยว่าขออุบราคาไปก่อน ใครที่กำลังคิดว่าจะหาซื้อได้ที่ไหน ถ้าคลิปนี้ผมได้ on air ออกไปเนี่ยไม่นานอ่ะผมคิดว่าไม่น่านานเกินเดือนนะก็น่าจะได้เห็นเจ้าตัวนี้วางขายอยู่ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับ ส่วนเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ย อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันอยู่แล้วนะครับ ว่าตัว G Pro Headset เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหน ฉะนั้นเจ้าตัว G PRo X Wireless ตัวนี้เนี่ยยกระบบจากตรงนู้นมาตรงนี้ทั้งหมดต่างกันเพียงอย่างเดียวคือ Wireless นะครับ คือความเป็น Wireless ที่ไม่ว่าคุณผู้ชมจะเดินไปไหนก็ตาม ไม่มีสายมารบกวน และเสียงเนี่ยมันจะไปไกลได้ถึงไหน เดี๋ยววันนี้ผมจะลองให้คุณผู้ชมดูว่า Wireless ของทาง Logitech เนี่ยถ้าสมมติว่าผมเปิดเพลงในคอมหรือผมฟังอะไรอยู่ในคอมเนี่ยผมจะสามารถลากไปได้ไกลถึงขนาดไหนกัน และเดี๋ยวเรารอดูนะเดี๋ยวผมพา test ให้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่า wireless เนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนมาลองเลยเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงนะและเดี๋ยวเราจะเดินไปพร้อมๆกันดูว่าผมไปได้ไกลได้ขนาดไหนและเสียงเนี่ยมันจะอยู่ในหูผมได้ยาวขนาดไหนอ่ะน้องถามก่อนว่าได้ยินเสียงไหม
อ่าได้ยินเนี่ย อ่า
ได้ยินนะได้ยินแล้วนะผมเปิดแล้วนะโอเคเราจะถือเนี่ยไปด้วยกันดูว่าไปไกลได้ขนาดไหน
อ่า
นี่สมมุตินะสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ผมกำลังจะเดินมาตู้เย็นนะครับเพื่อแบบว่ามาหยิบของกิน ยังถึงนะยังถึงอยู่ สมมติผมมาตู้เย็นผมแบบว่าแม่งหิวน้ำว่าจะเดินมาหยิบน้ำนู่นนี่นั่นปั๊บ สมมติหยิบน้ำแล้ว ผมอยากจะเดินไปหาลูกปั๊บเดินมาหาลูกไปวันนี้แวะมาหาลูกหน่อยดูเสียงก็ยังอยู่นะ นี่
อ่า
ตายเลยนี่ดับตรงนี้ดับตรงนี้ถ้าสมมติผมจะเดินมาหาลูกนี่คือเสียงดับแล้ว
เขาจะขาดช่วงขาดช่วงอยู่
เฮ้ย ขาดช่วงนิดนึงนะคือเหมือนระยะมาสุดประมาณตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราค่อยๆเดินกลับเข้าไปเราดูว่ามันเสียงมันจะกลับมาให้ไหม
อืม
อ๋อระยะจากประมาณความกว้างเนี่ยจากประมาณตรงนี้ถึงตรงนี้ผมว่าน่าจะประมาณ ตีไปน่าจะประมาณ10 เมตรอ่ะงั้นลองดูถ้าเกิดผมจะขึ้นไปชั้น2ล่ะมันจะไปได้ถึงขนาดไหน เฮ้ยยังถึงว่ะ
อ่า
โอ้ยแต่อย่างว่าระยะมันแบบบางทีมันขึ้นไงเราลองดูไงว่าถ้าขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน
อ่า
เฮ้ยยังติดอยู่อ่ะแล้วถ้าผมอยากรู้ว่าถ้าผมเดินมาอยู่ห้องผมอยู่ตรงเนี้ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะครับบ้านผมเป็น2ชั้นใช่ไหมห้องผมอ่ะมันจะอยู่ตรงนี้
อ่า
สมมติถ้าผมเดินมาแล้วผมอยู่บนหัวห้องของผมมันจะเป็นไง เฮ้ยได้ยินว่ะ
อืม
ได้ยิน แต่เสียงจะขาดหน่อยแต่ถ้าผมเดินเข้าไปในห้องน้องชายผมว่าผมได้ยิน
อ่า
ได้ยินว่ะคือจากระยะข้างล่างข้างบนอ่ะมันทะลุมาถึงนะ wireless ทะลุมาถึงด้วยนี่ผม test ให้เผื่อคุณผู้ชมอยากรู้ว่าถ้าเกิดสมมติข้างล่างขึ้นมาข้างบนอ่ะมันได้ยินไหมมันได้ยินนะครับโอเคครับผมจากที่เมื่อกี้เราได้ลอง test ให้คุณผู้ชมดูกันไปแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเดี๋ยว ผมเอาไปลอง test ให้คุณผู้ชมดูว่า wireless เนี่ยมันไปได้ไกลขนาดไหนและความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ยมันมีมากขึ้นขนาดไหนกันนะครับก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันนะครับบางทีเผื่อว่าบางทีเราเล่นเกมเราเดินไปเอาข้าวเราเดินไปหยิบน้ำหรือบางทีคุณพ่อคุณแม่เรียกเพื่อแบบเราจะเดินไปหยิบของเลยก็ตามนะครับอย่างที่ผมบอกว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องความสะดวกสบายนะครับในการใช้งานในไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันจะติดหูเราไปตลอดแบบเอ้ยเดินคุยไปได้เลยไปถึงได้ถึงไกลประมาณจนถึงเกือบตู้เย็นผมเลยสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลของคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นขนาดนั้นแต่บางคนคิดว่าเฮ้ยแม่งจำเป็นสำหรับกูอะอยากจะแบบฟังเพลงตลอดเวลาเดินไปไหนในบ้านก็ได้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่จริตจะก้าของแต่ละคนแล้วกันต้องใช้คำนี้นะครับส่วนตัวผมเองต้องบอกเลยว่าหูฟัง wireless เนี่ยถ้าสำหรับผมนะผมชอบเพราะว่าผมบอกว่าผมชอบใส่แล้วเดินไปนู่นไปนี่แล้วคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่บางทีผมเป็นสตรีมเมอร์ผมพูดผ่านไมค์แล้วคนดูได้ยินเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนั้นก็แล้วแต่ชื่นชอบแล้วกันแล้วก็เมื่อไหร่ที่เข้าไทยผมคิดว่าคุณผู้ชมสามารถไปหาซื้อจับจองกันได้ถ้าช้าหมดอดนะจ๊ะอยากให้รู้ของเขาดีวางขายที่ไหนอะแป๊บเดียวก็หมดเท่านั้นแหละไปแล้วผมนี่ไงก็ฝากด้วยกับอุปกรณ์ gaming gear ชั้นนำนะครับอย่าง Logitech แล้วก็ฝากช่องเราด้วย Edwin Official นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมถ้าถูกใจฝากกดแชร์คลิปนี้และกดกระดิ่งติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม